คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าไอ้ตรงนู้นน่ะเขาสร้างอะไรกันอยู่ ผมเห็นเขาสร้างมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดและสี่เดือนและยังสร้างไม่เสร็จสักทีก็สวัสดีชาวไทยทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะใครใดๆที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับช่องโปเต้นะฮะคุณผู้ชมดูที่เวลานั่นสิเกือบตีสี่ถ้ามันไม่ดึกเนี่ยมันไม่มีแรงพูดจริงๆนะครับแล้วคือดึกแล้วเราก็แหกปากมากไม่ได้ซะด้วยนะเดี๋ยวคนในบ้านจะตื่นกันหมดนะครับแล้วในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็อยู่กันในเกมที่เหมือนจะดีเกมเดียวเกมเดิมที่ชื่อว่าเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่นน้ำพุหน้ากิวโชว์นะครับนี่กดไปเลยปิ้วปิ้วปิ้วยิงแบบนี้โยกซ้ายโยกขวาได้ด้วยสนุกจังเลยเรามาเข้าประเด็นกันดีกว่านะครับในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะมาทำการรีวิว บีสต์คิง ห้า ดาวนะครับที่ผมได้ปั้นไว้ตั้งนานแล้วไอ้ห้าดาวเนี่ยแต่ว่ายังไม่เคยมีโอกาสมาทำรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับในช่วงนี้เนี่ยมันก็ไม่มีคลิปอื่นจะทำไงก็มารีวิว บีสต์คิง ให้คุณผู้ชมได้ดูกันดีกว่านะครับส่วนใครเนี่ยที่มีตัวละครเจ๋งๆนะครับแล้วอยากจะให้ผมรีวิวให้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่เพจผมได้เลยนะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้นะครับที่ description นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจไว้ให้ตรงนี้เลยนี่นะครับหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะทักมาถามผมก่อนก็ได้ประมาณว่าแบบเฮ้ยพี่คือแบบผมมีตัวนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่าพี่ลองเอาไปรีวิวดูไหมก็ได้นะครับคือช่วงนี้เนี่ยมันก็ต้องรออะไรหลายๆอย่างนะครับถึงจะทำคลิปเกมนี้ออกมาได้นะครับถ้าได้คุณผู้ชมมาช่วยในเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ perfect very good มากๆเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปต่อเนี่ยคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะครับผมมันก็จะเป็นกำลังใจอย่างดีให้ผมทำคลิปต่อๆไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะกดไปดูที่อันดับกันเลยนะครับช่วงนี้เนี่ยเวลากดไปดูที่อันดับเนี่ยมันก็จะเขินๆหน่อยๆนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยอันดับผมแบบว่าตกมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมร่วงมาอยู่อันดับที่ยี่สิบสองแล้วนะครับแต่คุณผู้ชมลองดูนะอันดับที่ยี่สิบสองนะครับแล้วลองดูอันดับที่สูงกว่าผมนะเห็นไหมพลังจะอยู่ในสองล้านหกกันหมดเลยนะครับนี่สองล้านหกจนถึงอันดับที่สิบสามเลยนะครับคือพลังตอนนี้เนี่ยทางเซิร์ฟนะครับมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากๆนะครับแล้วเรามาดูที่ตัวละครสุดเก่งนี่ครับโอ้โหดูเขาปั้นไปแปดแสนหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมเรามาเข้าประเด็นกันแบบจริงจังแบบสุดๆกันเลยนะครับมากดไปที่ตัวละครนะครับคุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยมันก็บั๊กเยอะจริงๆนะเนี่ยไอ้กรอบตรงนี้มันก็บั๊กนะที่จริงเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีกรอบนะครับสีทองอยู่รอบๆนะครับตอนนี้มันก็หายไปหมดแล้วนะครับและส่วนเจ้าบีคิงนะครับที่ผมได้ปั้นไว้ทั้งหมดตอนนี้ก็ห้าดาวนะครับคุณผู้ชมจริงๆอยากรอหกดาวก่อนแล้วค่อยมารีวิวนะครับแต่ว่าไม่มีคลิปจะลงไงผมก็เลยมารีวิวห้าดาวก่อนนะครับดูในตรงนี้ก็บั๊กนะครับตรงคำว่า combo ตรงนี้นะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็คงแก้ไขไปเองแหละนะครับทีมงานก็คงไม่อยู่นิ่งเฉยหรอกพลังตอนนี้ของบีสคิงนะครับสามแสนนะคุณผู้ชมคุณสมบัติตรงนี้นะพลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งแสนนะครับก็ปั้นไปไม่ค่อยเยอะนะอย่างที่ผมได้บอกคุณผู้ชมไปว่าเวลาผมปั้นขึ้นห้าดาวเสร็จปุ๊บเนี่ยผมไม่ได้เอาบีสคิงลง พี วี พี นะครับผมจะเอาบีสคิงเนี่ยไปใช้ในการตีบอสกิลนั่นเองนะครับคุณผู้ชมมาดูตรงพัฒนาครับทะลวงก็กรอบทองสองจุดนะครับคุณผู้ชมเลเวลเนี้ยไปถึงเลเวลแปดสิบนะครับ skill limit นี่ครับปลดไปที่ limit สิบนะครับทุกอย่างก็ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าส่วนได้ปลดตรงนี้เนี่ยผมได้เก็บชิปครบแล้วนะคุณผู้ชมชิปของตัวบีสคิงเนี่ยคือพร้อมปลดเป็นหกดาวเลยครับแต่ที่ไม่พร้อมคือตราต่อสู้นั่นเองครับคุณผู้ชมต้องเก็บอีกนะครับกว่าจะได้หกดาวนะครับก็ค่อนข้างใช้เวลาหลายวันนะครับปลุกตื่นนะครับผมก็ได้ปลุกเป็นหนึ่งดาวม่วงเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับตรงทักษะผมแทบไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับคุณผู้ชม ล้นๆแบบนี้เลยครับมาดูการ์ดครับบีสคิงผมเนี่ยก็ใส่เป็นไอเทมเฉพาะแค่สองดาวเท่านั้นครับและตาเฉพาะเนี่ยก็ไม่ได้อัพเลยเพราะว่าผมไม่ได้เน้นเอาไป พี วี พี อยู่แล้วนะครับผมเอามาตีบอสไงก็เน้นเจนโจมตีอย่างเดียวไปเลยนะครับอุปกรณ์ที่ใส่เนี่ยจะเป็นเซตนี้นะครับมาเฟียนะครับนี่ครับเซตมาเฟียโจมตีธรรมดานะครับจะสร้าง damage โบนัสจำนวน damage คิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของฝ่ายที่เคลื่อนไหวนะครับโอเคต่อไปเนี่ยเราไปดู skill กันเลยดีกว่านะครับ skill ที่หนึ่ง skill ทั่วไปกรงเล็บราชาปีศาจ skill นี้เนี่ยก็จะเป็น skill การโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับสร้างพลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชม skill ที่สอง skill ulti เชือดราชสีห์ skill นี้เนี่ยบีสคิงจะทำการโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งนะครับต่อศัตรูทุกรายในแนวนอนนะครับแนวนอนก็คือแนวที่มันเป็นสามตัวนะครับสร้าง damage จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายหลักเนี่ยติดรับ damage สองรอบหรือว่าเสริม damage โบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีนะครับหรือว่าติดกระดูกแตกนั่นแหละนะครับคุณผู้ชม skill passive กระหายโลหิตมีคำว่ายอดอยู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมยอดนี่ก็คือเมื่อเราอัพเป็นห้าดาวเนี่ยมันจะมีคำว่ายอดขึ้นมาตรงข้างหน้านะครับแบบนี้นะครับเมื่อมีเพื่อนในทีมนะครับโจมตีทุกๆเป้าหมายที่ติดผลรับ damage นะครับบีสคิงเนี่ยก็จะไล่โจมตีต่อเป้าหมายดังกล่าวด้วยนะครับและจะโจมตีเป็น damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้สูงสุดนะครับสามครั้งต่อหนึ่งรอบนะครับมันก็หมายความว่าตัวไหนที่มีสถานะติดรับ damage หรือว่ากระดูกแตกสีแดงใช่ไหมและถ้าตัวนั้นถูกโจมตีนะครับบีสคิงเนี่ยจะทำการโจมตีซ้ำอีกหนึ่งทีนะครับและถ้าตัวนั้นถูกโจมตีอีกบีสคิงก็จะโจมตีซ้ำอีกครับซึ่งจะโจมตีได้สูงสุดแบบนี้นะครับสามครั้งต่อหนึ่งรอบนะครับ skill นี้เนี่ยค่อนข้างเป็น signature ของเจ้าบีสคิงตัวนี้เลยนะครับที่คนใช้กันนะครับโอเคแล้วผมจะรีวิวมันยังไงให้คุณผู้ชมดีนะเพราะว่าผมไม่ได้ปั้นเอาไว้ พี วี พี ซะด้วยสิผมปั้นไว้ตีบอสนะครับหายนะละกันเออหายนะนะครับคุณผู้ชมซื้อพลังงานก่อนนะครับคุณผู้ชมพลังงานพลังงานโอ้โหพลังงานยังไม่รีด้วยนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเรารออีกประมาณห้านาทีนะครับคุณผู้ชมมันจะกลายเป็นตีสี่ใช่ไหมแล้วพลังงานมันก็จะถูกลงนะครับแต่ว่าผมขี้เกียจรอไงผมเป็นคนใจร้อนเกินใจมันรุ่มมันร้อนนะมันอยากจะลุยอ่ะสร้างทีมมาแบบนี้ครับคุณผู้ชมแล้วเราก็ใส่บีสคิงไปเลยแบบนี้ครับอ่าจะมีคนมาไหมนะมันก็ดึกแล้วนะครับคุณผู้ชมอ้าวมาแล้วหนึ่งพลังลบหนึ่งหมื่นกับสามแสนโอเคมาครับไปครับกดเริ่มต่อสู้ครับเราใช้เขาไปเป็นตัวศูนย์หน้าตัวแทงนะครับเราจะเอาตัวของเราเนี่ยยิงป๊อตๆอยู่ข้างหลังนะครับคุณผู้ชมกดเริ่มไปเลยครับเดี๋ยวเรามาดู skill บีสคิงกันครับคุณผู้ชมโอ้หน้าจอมันแปลกๆนะมัน bug นะคุณผู้ชมตอนนี้นะครับโอเคมาถึงเนี่ยบีสคิงเนี่ยครับตี skill นี้นะครับเชือดราชสีห์นะครับเมื่อตีปุ๊บเนี่ยจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติดรับ damage นะครับคุณผู้ชมนี่ครับติดรับ damage กระดูกแตกครับแล้วเมื่อหน้ากากหวานเนี่ยทำการโจมตีบีสคิงจะทำการโจมตีตามไปครับนี่ครับดูครับบีสคิงจะตามน้ำไปหนึ่งดอกครับเขาเรียกว่าไล่โจมตีและดูครับรอบที่สองรอบที่สองไล่โจมตีและดูรอบที่สามครับแล้วก็ไล่โจมตีครับคุณผู้ชมแบบนี้เลยครับตาหนึ่งเนี่ยคือมันจะตีสี่รอบเลยนะครับตัวเองตีรอบนึงและตีตามเพื่อนอีกสามครั้งนะคุณผู้ชม อ่ะ นายตีเราก็ตีอ่ะนายตีเราก็ตีมาเกือบตายครับคุณผู้ชม โอเค ข่วนข่วนข่วนโอเคครับเรียบร้อย ก็ค่อนข้างผ่านง่ายมากๆเลยนะครับเอาจริงๆเนี่ยที่ผมไม่ค่อยอยากแนะนำเอาให้เอาไป พี วี พี เนี่ยครับเพราะว่าผมปั้นบีสคิงเนี่ยค่อนข้างช้าไงมันเปิดไม่ทันคนอื่นเนี่ยครับคุณผู้ชมมันจะโดนเขาตีตายก่อนไงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับกับคุณซีโน่นะครับคุณซีโน่นี่ผมตีแทบทุกคลิปเลยนะครับคลิปนี้ก็ขอตีเขาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับไปเลยครับกดดวลไปเลยนะคุณผู้ชมมาครับคุณผู้ชมเอ้ยบีสคิงผมเร็วกว่าเขาว่ะเอาว่ะบีสคิงได้ออกว่ะได้ออก skill ว่ะดูหลอดทั้งบนเนี่ยคือมัน bug bug นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมหลอดเลือดนะครับทั้งสองทีมเลยนะครับตีธรรมดาไป ไม่ต้อง skill อะไรทั้งนั้นโกลเด้นบอลบี้ขยดบทขยี้ไปจังหวะนี้โอ้แล้วไปติดตัวหลังหมดเลย <laughs> คือ skill ไปติดตัวหลังหมดเลยเนี่ยคุณผู้ชมแล้วลงไปครับทัตสึมากิสุดแรงสุดที่รักของผมสองล้านสี่ครับดูตัวไหนติดบ้างครับนี่ครับตัวบนนะครับติดรับ damage โดนไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้บีสคิงได้ออกลายบ้างครับมาดูว่าบีสคิงจะ damage เท่าไหร่ควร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 ครับห้าแสนเจ็ดนะคุณผู้ชมแล้วตัวบนนะครับติดกระดูกแตกแบบนี้ใช่ไหมรับ damage ใช่ไหมเราก็ตีมันไปครับเดี๋ยวบีสคิงเนี่ยจะตามน้ำไปให้ครับ อ้าวมันโดนตีตายไปครับคุณผู้ชมทำให้บีสคิงเนี่ยไม่ได้โจมตีเนี่ยครับ หวดไปโอเค โอเคคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจัดทีมนั้นอะมาตีโจรห้าร้อยตรงนี้ดูดีกว่านะครับเพราะว่าบอสเนี่ยมันยังไม่เปิดมันเปิดตอนเจ็ดโมงนะครับคุณผู้ชมไปเลยครับ เฮ้ยดูดิ <laughs> bug เกินเกม bug เกินอ่าผมได้เร่ง speed ของเจ้าหน้ากากหวานเนี่ยขึ้นมานิดนึงนะคุณผู้ชมแต่ถ้าทัตสึมากิเนี่ย ulti เนี่ยแล้วติดรับ damage เนี่ยครับบีสคิงก็จะโจมตีด้วยนะครับ ติดไหมรับครับโอเคบีสคิงตีฟรีไปหนึ่งดอกครับกากหวานต่อยไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่และก็ห้าครับแล้วบีสคิงก็ตีฟรีไปอีกหนึ่งดอกถึง turn ของบีสคิงครับตีไปอีกหนึ่งดอกแล้วโซนิกตีแล้วก็ขอตีฟรีอีกหนึ่งดอกครับแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมความโหดของมันเนี่ยครับคือตีสี่ไม่ใช่เวลาแต่ว่าเป็นการตีสี่ครั้งในหนึ่ง turn นะครับคุณผู้ชม เออตีสี่ไม่ใช่เวลาแต่ตีสี่คือบีสคิง นี่อะตียับยับ ตีแบบไม่สนอะไรเลยนะครับ ตีแบบไม่สนเวลาไม่สนอืมเขาเรียกว่า skill passive ครับกระหายโลหิตหรือว่ากระหายเลือดนะครับคุณผู้ชมของเจ้าบีสคิงทำให้โจมตีแบบบ้ากระหน่ำกันเลยทีเดียว นี่ครับเห็นคือแบบบีสคิงนี่คือออกแบบยังบ่อยครับใครตีบีสคิงบอกขอแจมด้วยได้ไหมแต่ว่าเด็กตีเหรอก็ขอแจมด้วยสายแจมสายแจมแบบนี้ครับตีก็ขอแจมด้วยนี่ครับสายแจมแจมจนแบบว่าเป็น damage ที่เยอะที่สุดเลยหรือเปล่าใช่ครับ <laughs> บีสคิงเป็น damage ที่เยอะที่สุดนี่ครับคุณผู้ชมทำไปสามล้านสี่นะครับคุณผู้ชมเยอะสุดในทีมตอนนี้นะครับนี่แหละก็คือความโหดของมันนะครับโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวบีสคิงห้าดาวนะครับคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างผมว่ามันเป็นตัวที่มันน่าปั้นมากๆนะครับเพราะว่าเราเอาไปตีบอสเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าบอสเนี่ยที่เราได้ตีบอสกิลเนี่ยมันมีตัวเดียวอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ไปตีไอ้เจ้า โบลอสนะครับคุณผู้ชม แล้วเวลาไอ้บอสตัวนั้นอ่ะมันโดนโจมตีนะครับแล้วติดรับ damage หรือกระดูกแตกอ่ะบีสต์คิงเนี่ยจะได้ไล่โจมตีไปด้วยนะครับแล้วเราก็ปั้นบีสต์คิงให้ damage เยอะๆเนี่ยรับรองว่า damage เนี่ยเยอะมากๆครับเพราะมัน turn นึงเนี่ยมันตีสี่ครั้งนะครับคุณผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าตีสี่ไม่ใช่เวลาแต่ตีสี่คือบีสต์คิงโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ายังมีส่วนวันนี้ผมโบเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมจากใจจริงจุ๊บจุ๊บ